สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Panuddabyแม่บ้านฝรั่งเศสนะคะ วันนี้มีเรื่องราวมากมายมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็พอดีนะคะเพื่อนรถคันเก่าของเรานะเสียแล้วค่ะเพื่อนนะ ขับมาก็คือต้องจอดทิ้งไว้ข้างทางตรงนี้เลยนะ เพราะว่ามีน้ำมันรั่วแตกนะคะเพื่อน แต่สตาร์ทได้อยู่อะไรได้อยู่ขับได้ แต่คือแบบน้ำมันรั่วแตกเยอะมากก็คือแบบ ไม่สามารถขับต่อไปได้นะคะเพื่อนแล้วเราก็ให้ช่างมาดูแล้วช่างบอกว่าแพงมากค่ะนะคะ ค่าใช้จ่ายในการซ่อมเราก็ต้องตัดใจนะคะ เพื่อที่จะหาคันใหม่นะคะ เพื่อนหาคันใหม่ก็พอดีเลยนะ เพราะว่าเราจะต้องทำของขายตลาดนัดนะคะ เพื่อนเพื่อที่จะแบบว่ามีพื้นที่เก็บของวางของนะคะ จะได้ไม่ต้องยกขึ้นยกลงนะคะ อันเก่ามันเป็นรถพ่วงเนาะถ้าใครได้ดูคลิปเก่าๆของเราก็จะรู้นะคะเพื่อน ก็มีเรื่องเล่านะคะ แบบประมาณว่าเหนือธรรมชาตินะคะ อย่างแบบประมาณว่า เรานะคะเพื่อนหารถนะคะ ก็จะเล่าว่าหารถนะคะ หาตั้งหลายวันนะคะ กลับบ้านจนมืดค่ำนะคะเนี่ยค่ะ คือออกไปหารถนะคะ มืดทุกวันนะคะ เพื่อน3วัน4วันก็ไม่เจอนะคะ จนแบบ เอ้ยนึกแบบอธิษฐานนะคะ เพื่อนอธิษฐานในใจขึ้นมานะคะ ยกมืออธิษฐานบอกว่า ขอให้ได้เจอรถสักคันหนึ่งเถิดถูกๆ แล้วก็แบบ นะคะ ก็ได้มาเจอนะคะ ที่นี่นะคะ ที่นี่ก็คือร้านรถร้านเนี้ย ก็แปลกอยู่อย่างหนึ่งนะคะ เพื่อนดันไปเจ้าของร้านดันอยู่บ้านใกล้กันนะคะ อยู่เมืองเดียวกันด้วยนะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ด้วยนะว่าเขาอยู่เมืองเดียวกับเรานะ คือ พอเราอธิษฐานปุ๊บคืนนั้น สามีก็เจอรถคันนี้ นะรถคันนี้ที่เราให้เพื่อนๆดูตรงนี้เลยนะว่าเขาประกาศขายอยู่นะ เป็น ร้านนะคะ ร้านขายรถมือสองนะคะ เพื่อนพวกเราก็ ซื้อเป็นรถมือสองนะคะ เพราะว่าทุนเราน้อยเนาะนะคะ ก็ หาอยู่นานเหมือนกันค่ะกว่าจะได้นะคะ พอดีพอมาเจอก็แบบว่าเจอคนที่อยู่บ้านใกล้กันนะคะ อยู่ ในเมืองเดียวกันนะคะ เป็นคนบ้านเดียวกัน ประมาณว่าคนบ้านเดียวกันนะคะ เพื่อนเนาะ แล้วก็ดีใจมากที่ได้รถคันนี้มานะคะ สภาพรถก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะป๊าก็สามีก็แบบว่าตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าไม่เคยพวกเราไม่เคยซื้อรถแบบ เป็นรถขนของนะคะ รถสำหรับทำงานนะคะนะเพื่อนๆนะก็ นี่นะคะ วันนี้ก็มารับรถค่ะเพื่อนนะ ก็คือว่ามันแปลกอยู่อย่างหนึ่งเวลาเราอธิษฐานอะไรนะคะ คือแบบมันเป็นเหมือนแบบเรื่องเหนือธรรมชาติ เราก็แบบว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ แต่คือแบบเราประสบกับตัวเองนะคะ เราก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เพื่อนก็เอาเป็นว่านะคะก็คืออธิษฐานปุ๊บเจอปั๊บนะคะ เพื่อนคือเชื่อจริงๆเชื่อจริง ๆ ว่าแบบ แต่เราเป็นคนไม่ค่อยอธิษฐานอะไรหรอกค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าไม่ค่อยได้อธิษฐานอะไรเนาะ แต่ถ้าเกิดแบบสุดจริงๆแล้วเราถึงอธิษฐานนะคะ อธิษฐานขอให้ได้นั่นให้ได้นี่ ช่วยลูกด้วยเธออะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะได้เจอนะคะ จะได้พบ ในสิ่งที่เราต้องการนะคะ นะคะ พอเราได้รถมาแล้วเนาะ หลังจากที่เราทำประกันเคลียร์ประกันเรียบร้อยแล้วนะคะ รถนะคะ ซื้อตอนแรกก็จะยังไม่มีประกันนะคะ เพื่อนเราก็ ทำประกันนะคะ โทรไปแจ้งเขานะคะ ซื้อประกันแล้วเราถึงจะสามารถขับไปไหนมาไหนได้นะคะ วันนี้นะคะเพื่อนวันต่อมาเนาะเราก็ อากาศดีมากๆเลยค่ะ เราก็พากัน ออกจากบ้านนะคะ เพื่อที่จะไปสวนกันค่ะ เพราะว่า ตั้งแต่เรากลับเมืองไทยนะคะ 29 วันนะคะ จนถึงตอนนี้คือ กลับมาปุ๊บรถก็เสียก็ไม่สามารถออกไปไหนมาไหนได้นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่สวนกันแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะ เราจะให้เพื่อนๆดูก่อนสภาพสวนนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ รกมากค่ะเพื่อนนะ เป็นมีร้านฟักทอง ร้านบวบเหลี่ยมนะคะ แล้วก็ หญ้าขึ้นรกมากนะคะ เพื่อนไม่สะอาดไม่เรียบร้อย ตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะเขือนะคะ ที่เขาเริ่มตายแล้ว แต่ต้นพริกนะคะ ก็ยังมีอยู่นะคะ ยังพอเก็บได้อยู่ เพราะพริกที่เรา ปลูกที่สวนเนี่ยสามารถทนหนาวได้ค่ะเพื่อนประมาณว่าเขาจะทนกับความหนาวในระดับหนึ่งเลยนะคะเพื่อนๆนะ ก็ แต่ต้นเขาจะไม่ค่อยสวยเนาะ สภาพต้นมะเขือเราให้ดูใกล้ๆก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ยังมีลูกอยู่นิดๆหน่อยๆ แต่คือแบบ ก็ไม่สวยแล้วนะคะ ก็ ใบทิ้งหมดแล้วเนาะ ร่วงลง หล่นหมดแล้วนะคะ ก็จะมีลูกแก่ๆอยู่บ้าง สามีมาถึงก็ถอนหญ้าทันทีเลยค่ะนะ แปลงนี้ก็จะเป็นติดกันกับ ผักชีนะคะเพื่อน เราก็เริ่มเลยนะคะ หญ้าขึ้นเยอะมากเลยค่ะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะ ตรงนี้นะคะเราปลูก ต้นหอมนะคะ มีต้นหอมแล้วก็มี กระหล่ำดอกนะคะ เราก็ ไม่ได้อยู่นะคะ ก็เลยแบบว่าสามีอยู่ก็เขาก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรเนาะ เขาไม่ค่อยรู้เรื่องทำสวนนะ ก็คือเราก็กลับมาเราก็จัดการของเราเองนะ เสร็จแล้วก็ ต้นที่เป็น กระหล่ำดอกนะคะ เพื่อนใบล่างๆสามารถเด็ดออกนะคะ เพื่อนเด็ดออก อันนี้ต้นผักชีลาวหรือผักชีฝรั่งนะคะ ที่เมล็ดเก่าเขาร่วงไว้นะ ก็งอกเราก็ต้องเก็บไว้ เพราะว่าเราทำเองอาหารเพื่อนเราถอนเองอย่างเงี้ย เผื่อแบบว่ามีต้นอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบ มันไม่ใช่ต้นหญ้า สามีจะไม่รู้ไงคะเพื่อน เดี๋ยวเขากลัวว่า จะถอนหมดเราไม่รู้เราก็จะบ่นเขาอีกใช่ไหม ปีนี้เราได้เมล็ดบวบเหลี่ยมด้วยนะคะเพื่อนนะบวบเหลี่ยมก่อนที่เราจะกลับไปเมืองไทยอ่ะมันทิ้งลูกอยู่มัน มีลูกอยู่นะคะก็คือทิ้งอยู่กับต้นเนี่ยประมาณ 4-5 ลูก6ลูกเนี่ยแหละค่ะนะ มาถึงเราก็เขย่าดูมันมีเมล็ดเราก็เลยปีนี้ดีเลยได้ต่อยอดนะคะเพื่อนปีนี้ได้ต่อยอดไปเลยนะ เมล็ดบวบเดี๋ยวเราค่อยกลับไปแกะเอาเก็บไว้ที่บ้านนะคะ เมล็ดผักนะคะสามารถเก็บเองได้ก็ถ้าอันไหนมันเป็นที่เราเก็บเองได้เนี่ยเขาจะงอกง่ายมากๆเลยนะคะเพื่อนเวลาเรา ต่อยอดนะคะ ตอนนี้นะเราก็ แต่งกิ่งแต่งใบให้กับพวก บรอกโคลีแล้วก็ กระหล่ำดอกนะคะบรอกโคลีสวยมากค่ะเพื่อนนะบรอกโคลีออกดอกสวยมากเลยกำลังงามเลยนะคะ
บรอกโคลีสวยมากเลย
ใบเนี่ยเราสามารถเด็ดออกได้นะคะใบล่างๆนะเราไม่ต้องเอาไว้เพราะว่า อาหารเขาจะได้ไปเลี้ยงตัวดอกแล้วก็ลำต้นของเขาเนาะเราก็จะให้เพื่อนๆดูในมุมสูงนะคะสวยงามมากเลยค่ะเนาะ ในมุมนี้ก็จะมีกระหล่ำดอกมีต้นหอมนะคะแล้วก็มี บรอกโคลีค่ะ ผักสวยๆงามๆแล้วก็เซลฟี่เก็บไว้ดูนะคะ
สลัดสวยมากเลย
ตอนนี้สลัดก็งามมากเลยค่ะเพื่อนสวยมากๆเลยนะคะสลัดของเราปลูกอยู่
สวยสวยสวย
2-3 พันนะคะปีนี้นะคะหน้าหนาวนะ อันนี้คือผักทนหนาวของเรานะคะที่เตรียมมาปลูกก็จะมีกระเทียมหอมแดงนะคะ แล้วก็ มีเมล็ดผักอย่างอื่นอีก2ชนิดนะคะ เราจะให้เพื่อนๆดูรอบๆแล้วก็มุมสูงด้วยนะคะว่า สะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ร้านฟักทองนะคะก็หายไปแล้วนะตอนแรกที่เรามาที่เรา ถ่ายให้เพื่อนๆดูก็จะรกๆหน่อยนะคะ มุมนี้นะคะตรงที่เป็นผักชีนะคะ แล้วก็เป็นแถวที่เป็นปลูกพริกนะคะ จะพาไปดูนะคะว่าเราปลูกอะไรบ้างเอ่ยนะ จะเรียบโล่งแล้วนะคะทีแรกรกมากหญ้ารกมากๆค่ะเพื่อนๆ มุมนี้ก็จะเป็นกะหล่ำปีนะคะกะหล่ำปี ก็มุมนี้เราลงเมล็ด กวางตุ้งไว้นะคะกวางตุ้งเนาะ กะหล่ำปีพันธุ์นี้จะเป็นกะหล่ำปีเขียวๆใบหยิกๆนะคะเพื่อนพันธุ์นี้จะอร่อยนะคะมันจะไม่แข็งเนาะ ถัดจากกะหล่ำปีนี้ก็จะเป็น คะน้านะคะคะน้าเห็ดหอมนะคะที่ลำต้นอวบๆนะคะ หว่านเมล็ดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แปลงนี้ก็จะเป็นหอมแล้วก็กระเทียมนะคะ ต้นหอมคือแบบงอกเยอะมากเราก็เลยต้องเอามาลงนะคะเสียดายนะ บริเวณรอบๆก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนนะ ทำความสะอาดเจอตัวหอยทากเยอะมากนะคะเพื่อนถ้าที่เรามันรกอะค่ะแปลงผักของเรารกเนี่ยพวกหอยทากเนี่ยมันก็จะมาทำรังเลยนะคะเพื่อนเวลาเราปลูกต้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมากินหมดเลยนะถ้าเกิดว่าแบบ ต้นผักเรางอกมาใหม่ๆเนี่ยนะมันก็จะกลายเป็นแบบ เหมือนแบบว่าแมลงชนิดหนึ่งอะแต่ว่ามันก็ไม่เหมือนแมลงพวกแบบเพลี้ยอะไรอย่างงี้เนาะแต่มันเป็นตัวหอยทากอะค่ะเพื่อนแต่มันกินต้นอ่อนผักเราอะเก่งนะคะ อ้าวเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนเราก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ลูกและสามีก็มารอที่รถแล้วค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขเช่นกันนะคะ
รถได้ยังเปิดยังป๊าป๊าเปิดยัง